Ploy's Dream. สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบในช่องของพลอยดรีมวันนี้นะคะ น้องพลอยตื่นเต้นมาก เพราะว่าน้องพลอยอยู่ที่ปางช้างนะคะ แล้วก็ชื่อที่นี่ก็คือ Elephant Jungle นะคะ Sanctuary Thailand นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปเลย แต่ว่าเรามีแขกรับเชิญก็คือวีก้านั่นเอง
Всем привет!
โอเค นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ
Все? Плой, давай.
โปรยเอาไว้
Да, идем. Ты такие слоники.
Да, какая большой. Я боюсь. น้องพลอยตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่น้องพลอยเจอช้าง ดูสิคะมันตัวใหญ่มาก แล้ววีก้าล่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
Для меня это тоже в первый раз, и я очень рада впервые увидеть слоников и их потрогать, с ними поиграть. Мы же вместе с ними будем играть, да?
Да!
Да! <laughs> Давай.
น้องพลอยก็ได้เตรียมอาหารมาให้ช้างหลากหลายเลยค่ะ นี่ค่ะก็คือเป็นอาหารหลักนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของหวานนั่นก็คือผลไม้นั่นเอง แล้วก็เราไม่เสียเวลาเราไปกันเลย ทุกคนรู้ไหมคะว่าแตงโมในภาษารัสเซียพูดยังไง ก็คืออัดวุสนั่นเองค่ะ นี่นะคะน้องพลอยก็จะให้เป็นของหวานค่ะ คือต้นกล้วยนั่นเอง แล้วก็ในภาษารัสเซียล่ะคะ
Это банановое дерево. Молодцы!
ง่ายมากเลยนะคะอันนี้ นั่นก็คือแตงกวานั่นเอง แล้วก็ในภาษารัสเซียล่ะคะ ถามวีก้าเลยค่ะ
Это у нас огурец. Молодцы! <laughs>
อันนี้นะคะมันก็คือต้นหญ้านั่นเอง แล้วก็ในภาษารัสเซีย
А вот на русском это у нас, угадайте что? Трава.
ก็คือทางมะพร้าวนั่นเองค่ะ
На русском это у нас пальмовый лист.
เราก็ประจนภัยกันมามากแล้วกับช้าง แต่ว่าจริงๆน้องพ่อเอาอาหารพวกนี้มาให้ช้าง แต่ว่าที่นี่เขาไม่ให้เอามา เพราะว่ามันอาจมียาฆ่าแมลงทำให้ช้างท้องเสียได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีผลไม้ชนิดไหนบ้าง ส้มนั่นเอง ส้มนะคะ
На русском апельсин.
ผิดสิน
Апельсин.
แล้วก็มาต่อกันด้วยกล้วยดีกว่านะคะทุกคน นี่ค่ะ
На русском банан.
แล้วก็อันนี้นะคะมะละกอนะคะ นี่ค่ะ
На русском папайя. <laughs>
แล้วก็จะมีมะม่วงนะคะทุกคน
Манго. <laughs>
แล้วก็จะมีมังคุดนะคะทุกคน
На русском похоже, тоже мангуст.
แล้วก็อันนี้คือเงาะนะคะ
А на русском у нас орангутанг. <laughs>
นั่นเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยค่ะ เราก็เหนื่อยกันมามากแล้ว แล้วก็เราต้องขอบคุณสถานที่นี้ด้วยค่ะ
Elephant Jungle Sanctuary. <laughs>
โอเค แล้วก็สำหรับตอนนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ก่อนลาไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณวีก้าด้วยค่ะ บ๊ายบา
Спасибо.
ย
<laughs> Пока.
<laughs> Ploy's Dream.